สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้มาดูเครื่องมือช่างจากทาง Black and Decker กันอีกสักชุดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดบล็อกและไขควงหรือว่าชุดซ่อมบำรุงรถยนต์ รหัสชื่อรุ่นจะเป็น A เจ็ดหนึ่งสี่สอง นะครับ จะมีอยู่ สามสิบสาม ชิ้นด้วยกันภายในเซ็ต เอาไว้สำหรับงานซ่อมแซมพวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์จักรยานก็ได้นะครับ หรือจะเอาไว้ซ่อมอะไรก็ได้ที่มันมีน็อตหรือว่ามีสกรูให้ขันเนี่ย ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันในส่วนของด้านหลังก็จะบอกรายละเอียดต่างๆของเครื่องมือที่มีในเซ็ตนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าข้างในภายในกล่องจะเป็นยังไงบ้าง แกะออกมากล่องก็จะเป็นพลาสติกสีดำๆนะครับ เนื้องานดูดีเลยทีเดียวสำหรับเนื้อพลาสติกนะครับ การเก็บงานต่างๆของกล่องถือว่าเรียบร้อยดูแข็งแรงดีครับผม การปิดเปิดก็สไลด์นะครับ แล้วก็ทำการเปิดขึ้นมาได้ งานดูสวยงามดีนะครับดูเนื้อโลหะต่างๆที่ใช้ทำตัวเครื่องมือ เดี๋ยวมาไล่ดูรายละเอียดเป็นตัวๆไปนะครับ ในส่วนลูกบล็อกนะครับ เล็กสุดนี้จะเป็นไซส์หกมิล ส่วนตัวใหญ่สุดนี้จะเป็นตัว สิบสาม มิล ดูแข็งแรงดีมากนะครับ ในส่วนของด้ามไขควงนะครับ ด้ามก็จะเป็นด้ามใสๆลักษณะแบบนี้ เวลาใช้งานนะครับ เราสามารถเอามาเสียบเข้ากับไอ้พวกลูกบล็อกต่างๆ รวมถึงในส่วนของหัวไขควงได้เลยนะครับแต่ว่าในส่วนหัวไขควงมันก็จะมีชุดต่ออยู่นะครับ ถัดมาก็จะเป็นด้ามก๊อกแก๊กนะครับ ตัวเล็กๆ ไซส์ไม่ใหญ่มาก แต่งานดูหนาแข็งแรงนะครับ การเก็บชิ้นงานต่างๆ ถือว่าสวยเลยล่ะตัวนี้ เวลาจะใช้งานก็กดลงไปแบบนี้นะครับ ก็คือเวลาจะต่อลูกบล็อกต้องกดก่อนแล้วก็ค่อยปล่อยแบบนี้นะครับ สามารถตั้งให้มันหมุนฟรีได้นะครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาก็ทำได้เช่นกัน หรือเราจะไว้ต่อกับด้ามที่มันยาวๆแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราต้องการขันที่มันลึกๆหน่อยนะครับ เอาไว้ต่อกับข้ออ่อนต่างๆ เวลาทำงานในพื้นที่แคบๆ ถ้าเอาเข้าไปตรงๆ เข้าไม่ได้ เราก็ใช้ข้ออ่อนตัวนี้นะครับ ในการช่วย มาดูชุดดอกไขควงประเภทต่างๆกันบ้างนะครับ แต่ละแถวเนี่ยก็จะมีให้อยู่สิบตัว เขาจะมีมาอยู่สองแถวนะครับ ก็จะมีเป็นพวกไขควงแฉก ไขควงแบนนะครับ แล้วก็หัวแบบพิเศษก็จะมี หลากหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวจีบ แล้วก็หัวแบบหกเหลี่ยมนะครับ ก็จะมีเป็นตัวต่อที่เอาไว้สำหรับต่อหัวไขควงประเภทต่างๆนะครับ ด้านในจะมีแม่เหล็กดูดได้แรงมากทีเดียว อ่ะเดี๋ยวมาลองสะบัดให้ดูนะครับ ขนาดสะบัดแรงๆก็ไม่มีการหลุดร่วงลงมานะครับ สำหรับหัวไขควง เวลาจะใช้งานเนี่ย มันจะมีอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ เราต้องมาเสียบเข้าก่อนถึงจะเอาไปใช้งานกับด้ามขันก๊อกแก๊กนะครับ ลักษณะแบบนี้ หรือเราจะไว้ต่อกับด้ามไขควงลักษณะแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าด้ามไขควงหรือว่าด้ามก๊อกแก๊กพวกเนี้ยไม่สามารถที่จะเอาไปต่อเข้ากับหัวไขควงได้โดยตรงนะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปต่อกับบล็อกเนี่ยสามารถต่อได้เลย เพราะว่ามันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ว่าหัวไขควงเนี่ยมันจะเป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับ มันเลยไม่สามารถที่จะต่อกันได้โดยตรงก็อาศัยอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับในการเชื่อมต่อ อันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมของอุปกรณ์ทั้งหมดที่มีภายในกล่องนะครับ งานดูแข็งแรงแล้วก็สวยงามดีนะครับสำหรับชุดเครื่องมือของ Black and Decker ตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูการใช้งานในรูปแบบต่างๆกันนะ ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมแซมพวกรถยนต์มอเตอร์ไซค์จักรยาน หรือไม่ก็พวกเครื่องยนต์เล็กต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้งานชุดอุปกรณ์ซ่อมตัวนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไปไปดูกัน ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับสำหรับชุดเครื่องมือช่าง Black and Decker ตัวนี้ ในส่วนของราคาเนี่ยก็เนี่ยครับตามที่ผมขึ้นให้ดูณตอนนี้ ราคาอาจจะมีปรับเปลี่ยนขึ้นลงได้ในอนาคต อันนี้แล้วแต่ร้านค้าเขาอีกทีหนึ่งนะครับท่านไหนสนใจเนี่ยสามารถไปค้นหาเองก็ได้นะในช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada แต่ถ้าหากว่าไม่อยากค้นหาเองผมก็ใส่เป็นลิงก์ไว้ให้แล้วใต้คลิปวิดีโอตรง description นะครับถ้าสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อจากตรงนี้ก็ได้เช่นกัน ก็มาฝากกันนะครับสำหรับชุดเครื่องมือช่างจาก Black and Decker คลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ